บอกแล้วผมบอกแล้วนี่ขนลุกเลยขนลุกอ่ะจับ ขนลุก <laughs> บอกแล้ว เห็นไหมแค่มาดูรถ ผมบอกแล้วแค่มาดูรถจบรถสวยจัด สภาพนางฟ้า ซื้อเงินสดเดี๋ยวผมพาพี่เขาไปโอนรถโอนเล่มก่อนนะครับ อ่ะที่นี่ซื้อเงินสด รับรถพร้อมเล่มนะ เห็นไหม โอ้อย่างสวยพี่ดู เปเวอร์โอเคครับ <laughs> โอ้คันนี้ฮอตมากบอกเลยฮอตสุดๆนะ Civic FB ใครที่พลาด FB ไปรอ X-Trail ไม่แน่ใจว่า X-Trail พรุ่งนี้พี่เขาจะมาดูรถหรือเปล่านะ ซื้อเงินสดเหมือนกัน
คันนี้เป็นพี่วิทย์นะครับหรือพี่วรวิทย์นั่นเองนะครับเดินทางมาจากชลบุรีนะครับดูรีวิวแล้วก็เดินทางมาเลยนะครับหารถ เอฟ บี เนี่ยมานานแล้วมาดูรถสวยตรงปกนะครับจบเลยนะครับซื้อเงินสดก็พาขึ้นโทเวมาด่วนเลยนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะได้กลับบ้านไวๆนะครับนี่เดินทางมาขนส่งทันทีนะครับ จะได้รับรถพร้อมเล่มกลับบ้านเลยนะครับ ตรวจสภาพผ่านหมดนะครับโอ้ยโดนฝนมาด้วยนะตรวจสภาพผ่านทุกคันนะครับรับประกันได้เลยนะครับ โอนรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ ขากลับผมก็แวะเอารถตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าจะได้กลับบ้านนะแล้วก็เอาน้ำให้พี่วรวิทย์ไว้ทานบนรถด้วยนะครับ พี่วรวิทย์น่ารักมากๆนะเป็นกันเองสุดๆคุยสนุกมากๆนะครับอังกฤษก็ยินดีนะครับดีใจที่ได้บริการพี่วรวิทย์มาณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอให้พี่วรวิทย์มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆร่ำรวยนะครับ
ขอบพระคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
บอกเลยว่า Civic คันนี้โอ้โหขับดีมากนะนุ่มมากเครื่องเงียบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นจนหนาวอะไม่เชื่อถามพี่วรวิทย์ได้เลย <laughs> หนาวจริงขากลับเราก็กลับทางเดียวกันด้วยนะครับนี่ขับตามพี่เขานะครับรถติดมากนะครับแล้วก็พอดีผมเพิ่งเริ่มทำช่อง TikTok ใหม่นะครับคนติดตามอาจจะยังไม่เยอะนะครับรบกวนพี่ๆช่วยกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาชื่อช่องไป search ดูได้เลยนะครับมีทั้งบ้านแดงและก็บ้านฟ้าบ้านแดงคนติดตาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับส่วนบ้านฟ้ามีสองเพจนะครับมีเพจหลักเนี่ยคนติดตามเกือบ สามหมื่น คนอย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับแนะนำให้เข้ามาดูรถนะครับรับรองถูกใจแน่นอนครับไอ้เรือง confirm แฮ่ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่วรวิทย์เดินทางปลอดภัยครับผม